สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 10 นะครับ ตุลาคมปี 66 วันนี้ก็จะวางแนวทางฮานอยนะครับให้คอฮานอยเหมือนเดิมนะครับเนาะ วันนี้ก็วันอังคารนะครับเนาะวันอังคาร ที่ 10 แล้วนะครับ ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปพาน้องนวลมาเที่ยวที่ ป้อมพระจุลนะครับเนาะ ป้อมพระจุลเสด็จพ่อร5นะครับเนาะมาว่าเสด็จพ่อร5สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ <coughs> ริมทะเลนะครับเนาะริมเจ้าพระยา อากาศดีมากนะครับ อากาศดีมากปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับเหมือนเดิมนะครับมาวิ่งเล่นเหมือนเดิม สูดอากาศบริสุทธิ์ ที่มองเห็นไกลๆก็เสด็จพ่อร5นะครับเนาะไปไหว้เสร็จก็มาเดินออกกำลังกายซื้อขนมกินประมาณนี้นะครับเนาะ บรรยากาศสุดยอดนะครับมีคนมาเยอะมากนะครับเนาะประชาชน เอาวิ่งออกกำลังกายอย่างที่เห็นนะครับเนาะ เยอะมาก มีร้านอาหารให้บริการด้วยนะครับมีน้องๆนักศึกษาจบใหม่มาถ่ายรูปรับปริญญากันเยอะนะครับถึงหน้ารับปริญญานะครับเนาะ เป็นที่ระลึก ก็วันนี้ก็ลงแนวทางให้เหมือนเดิมนะครับแนวทางฮานอย แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับมีถูกมีผิดเหมือนเดิมก็จะมาเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะ ก่อนอื่น ก็ขอฝากเบอร์โทรเบอร์ ID Line เซียนทวีเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคอฮานอยนะครับ นอกจากแนวทางของบ่าวสารคามแล้วก็ เป็นแนวทางของเซียนทวีนะครับมีให้ทุกวันนะครับเนาะเซียนทวี แนวทางดีๆแม่นๆนะครับ มีให้ทุกวัน เบอร์ไลน์เซียนทวีนะครับสำหรับคอฮานอย 092 523 8576 092 523 8576 นะครับ จดไว้นะครับเนาะบันทึกไว้นะครับ บันทึกในเครื่องไว้ไลน์เด้งขึ้นก็ทักไปขอได้เลย คอฮานอยนะครับเซียนทวีมีให้ทุกวันครับเนาะขอส่วนตัวได้เลย ส่วน ID Line นะครับก็ทวีนะครับ TAVEE 788739 นะครับ 788739 เซียนทวีนะครับเนาะ ถ้าใครฟังไม่ทันก็ย้อนฟังนะครับเนาะย้อนฟังได้ จะพยายามบอกทุกวันนะครับเนาะจะไม่ได้ขึ้นโพยให้ เพราะว่าถ้าไม่ได้ขายของมันจะขึ้นเท่าไหร่ครับเนาะกลัวมีปัญหานะครับเนาะ YouTube ก็ค่อนข้างกดเยอะเราบางข้อเราก็รู้บางข้อเราก็ไม่รู้นะครับเนาะ ก็เอาเป็นว่าอ่านให้กันแล้วกันนะครับเนาะก็ถ้าฟังจดไม่ทันก็ย้อนฟังนะครับเนาะย้อนฟัง แต่ คลิปไหนที่ผมลงเซียนทวีผมจะเขียนให้นะครับเนาะเขียนข้างล่างให้ ข้างล่างตัวหนังสือนะครับเนาะ ข้างๆตัวเลขนะครับ เบอร์ไลน์ ID ไลน์ด้วยกันเขียนลงใครแคปไว้ก็จดไว้เลยนะครับเนาะแต่สำหรับคนเข้ามาใหม่ก็ทวนให้นะครับเผื่อมีคนเข้ามาใหม่นะครับเนาะ ก็มาตัวนี้ก็มาที่แนวทางของเรานะครับ ทีนี้แนวทางของเรา เมื่อวานดูผลเมื่อวานก่อนนะครับเนาะเมื่อวาน รอบ5 โมงนะครับ รอบ5 โมงล่าง56บน311เปิดหัวมาก็เบิ้ลอีกแล้วนะครับเนาะ ใจคอไม่ดีนะครับถ้าเบิ้ล ใจไม่ดีเลยเราไม่ชอบเรียกเบิ้ลนะครับเนาะ ล่าง56บน311 56 311ของเราไม่มีนะครับเนาะ311ไม่มีแต่ถ้าเป็น113ได้เป็น1เด้งครับเนาะ อันนี้พี่เขาเบิ้ลหน้านะครับเนาะ ว่าพี่เขาเบิ้ลหลังนะครับเนาะพูดผิด56ไม่มีนะครับของเราไม่มี56มีแต่46นะครับ ได้แค่เสียวนะครับเนาะ ส่วนรอบ6 โมงนะครับล่าง03บนก็245 03เราก็ไม่มีนะครับเรามีแค่13นะครับเนาะ45ก็ไม่มีนะครับเนาะมีแค่43 46ถ้าเป็น46เกินไปอีกเทียบหนึ่งก็ตัวเน้นเลยนะครับเนาะ ไม่มีดวงไม่มีโชคนะครับ ส่วนรอบทุ่มหนึ่งนะครับล่างก็36 3ตัวบนก็460นะครับ36แล้วก็ได้ตัวกลับนะครับเนาะ63 36น่าจะเป็น46ให้หน่อยนะครับเนาะจะเป็นตัวเน้นเลย ก็ไม่เป็นไรครับ ใครตามก็น่าจะได้ทุนคืนมามั่งนะครับเนาะใครไม่ตามก็ไม่เป็นไรนะครับก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม ส่วนวันนี้ก็ใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับใครสะดวกจดคนสะดวกแคปคนรอแคปเหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็วันนี้ก็เด่น7เด่น0นะครับเด่น7เด่น0จับคู่10 20 50 51 52 70 72 75นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ ฮานอยวันนี้เด่น7เด่น0จับคู่10 20 50 51 52 70 72 75นะครับ8คู่8คู่นี้ก็ให้เน้น ไป3คู่เหมือนเดิมนะครับเนาะคือ75 70 50นะครับ75 70 50 3คู่ ชุด3ตัวก็มีให้ลุ้น4ชุดนะครับชุด3ตัวก็มี275 270 250 251นะครับ4ชุด ทวนอีกครั้งนะครับ ชุด 3 ตัว 275 270 250 251 นะครับ สี่ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่ 275 270 แล้วก็ 250 ตามลำดับนะครับเนาะ สี่ชุด ก็ครบถ้วนนะครับ สำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับ วันนี้วันอังคารนะครับเนาะ ทั้งชุด 2 ตัว ชุด 3 ตัวนะครับเนาะ ครบหมดแล้ว ใครชอบก็จัดได้เลยนะครับเนาะ ใครไม่ชอบก็ชมเพื่อความบันเทิงนะครับเนาะ ข้ามไปนะครับ รอวันต่อไป ฮานอยมีทุกวันนะครับ ไม่ต้องใจร้อนก็ได้นะครับเนาะ ดูๆ ไปนะครับ ตัวไหนถูกตาถูกใจค่อยกระโดดไปลงทุนนะครับเนาะ ส่วนคนงบน้อยนะครับ อยากจะลงทุนกับเขา ก็ตัวเน้นที่ผมเน้นให้นะครับ แต่ละวัน เผื่อมันฟลุกเข้านะครับเนาะ วันนั้นฟลุกเข้า 02 ไป เมื่อวานมาห่างไกลความเจริญนะครับเนาะ เสียดาย เฉียดไปเฉียดมา 36 น่าจะเป็น 46 เลยนะครับเนาะ จะได้ตัวเน้นหน่อย เป็น 36 63 แทน อยู่ที่ดวงด้วยนะครับเนาะ ดวง อยู่ที่ดวง อยู่ที่โชคนะครับเนาะ บางทีพี่เขาออกเบิ้ลเอา เบิ้ลเอานะครับเนาะ บางทีลำพังไม่เบิ้ลฮานอยก็ลำบากนะครับเนาะ ฮานอยไม่เหมือนชาวบ้านเขา บางทีออกตัวเดิมบ้างอะไรบ้างคะ วนๆ เวียนๆ นะครับเนาะ จับทางได้ก็ดีไปนะครับเนาะ จับทางไม่ได้ก็วันหน้าว่ากันใหม่เหมือนเดิมนะครับ ก็ส่วนคนงบน้อยก็เหมือนเดิม ก็อย่างที่บอกนะครับ ตัวเน้นที่ผมเน้นให้ แต่ถ้าไม่มีตัวชอบก็ข้ามไปนะครับ ดูยังไงก็ไม่ชอบเลย หรือว่าถ้าชอบ 51 มากกว่า ชอบ 52 มากกว่า ออกบ่อยก็จัดได้เลยนะครับเนาะ ไม่ว่ากัน แต่ถ้าไม่มีตัวชอบเลยก็ข้ามไปนะครับ ข้ามไป รอวันพรุ่งนี้นะครับเนาะ ก็ชมเพื่อความบันเทิงไป ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ